วันนี้จะมาสอนวิธีการว่าทำไมบันทึกหน้าจอทำไมไม่มีเสียงเราเลย เพราะอะไรนะ เราก็จะพา อันนี้โทรศัพท์รุ่น Realme แปด และ Realme เอ แปด ก็ใช้เหมือนกันเลย เรามาที่นี้นะจ๊ะ บันทึกหน้าจอตรงนี้เห็นไหม เรากดค้างไว้ ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นที่เราไปสตรีมเกมมา เราก็กดตั้งค่า ให้เลื่อนมาตรงนี้นะ ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อน อันนี้ก็คือก็เปิดปิดประมาณนี้เลย โทรศัพท์เองมันจะตั้งค่าให้อยู่แล้ว ทีนี้ให้เรากดมาที่แหล่งที่มาของเสียงให้เรากดไป เอาไม่ไม่สามารถอย่างนี้ แก้ไข อ๋อ ตอนนี้เขาบันทึกอยู่นะ ให้เฮาเข้าไปว่าแหล่งที่มาของเสียงให้เฮากดเข้าไป อันนี้เห็นไหมมันจะเป็นว่าคำว่าเสียงไมค์เฮากะไปเปลี่ยน มันมันสิบอกว่าเป็นเสียงจากโทรศัพท์ ให้ให้เฮาเปลี่ยนเป็นเสียงจากไมค์แค่นี้เฮาก็สิอัดเสียงอย่างมีคุณภาพ แล้วตอนนี้เราก็อัดอยู่เห็นไหมเสียงชัดไหมบ่ชัดก็เพราะว่าเขาเว้าค่อย ยังไงก็ไปทำดูนะจ๊ะ Thank you so much.